ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราเอ่อย้ายแผงติดตั้งแผงด้านบนแล้วนะคะ วันนี้เราติดตั้งอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ อยู่กับคุณธนพลนะคะจากบริษัทอะไรคะ
สวัสดีครับ อ่า Eco Solution ครับ ปากช่องโซล่าแอร์น้ำร้อนครับ
อ่า เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคนเผื่อใครอยากใช้บริการ วันนี้เราติดอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้กี่
ครับ
K คะเนี่ย
อ่าตัวนี้อยู่ที่ สิบ เค ครับ หรือว่าจ่ายโหลดได้
สิบเค
สิบ กิโลวัตต์นะครับ
นี่ ตอนนี้เรามีอินเวอร์เตอร์จ่ายโหลดได้ สิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ไอตัวเก่าตัวเดิมของเรา
ตัว เดิมตัวนี้ก็เอาไว้เป็นตัว backup นะครับ ก็คือในกรณีถ้าเครื่องใหญ่มีปัญหายังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะมีเครื่องตัวนี้สำรองไว้
อันนี้กี่ K คะ
นะครับ ตัวนี้ ห้า เค ครับของเดิมซึ่งที่เนี่ยของเดิมจะมี
อ๋อ ห้าเค
ห้า เค สองตัว
ค่ะ
ตัวนี้ก็โหลดเราเยอะขึ้น เราก็เลยเพิ่มตัวเครื่องใหญ่มากขึ้น มารองรับการใช้งานในบ้าน เสร็จแล้วเราก็แยกระบบโดยที่ว่าให้ตัวใหญ่เนี่ยจ่ายเป็นตัวหลักเสร็จแล้วตัว ห้า เค ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ตัวหนึ่ง ที่ไม่ได้เสียเนี่ยเราก็เก็บไว้เป็น backup นะครับ ผมก็เอามา จ่ายผ่านสวิตช์ตัวนี้ก่อนเพื่อที่ว่าเวลาวันหนึ่งที่ตัวเครื่องใหญ่มีปัญหานะครับ ตัวนี้จะได้สับไฟเข้านะครับ มาจ่ายตัว ตู้ control ในบ้านเพื่อเพื่อจ่ายในส่วนสำคัญอย่างเช่น ครัวห้องปั๊มน้ำนะครับ ให้สามารถทำอาหารได้อาบน้ำ ใช้น้ำได้นะครับ
ค่ะ เอา เอาที่แบบว่าแก้ฉุกเฉินไว้ก่อน ก็คือตอนนี้หลักๆเราใช้ตัว สิบ เค นะคะ แล้วใช้ตัวนี้ชาร์จ ชาร์จเข้า แล้วพอถ้า สิบ เค มีปัญหาตัวนี้จะทำหน้าที่สลับกันก็คือจ่ายไฟ
จ่ายไฟมาด้วยในกรณีที่ตัวใหญ่มีปัญหา
ฉุกเฉินนะคะ
ครับผม
แล้วแบตตอนนี้ของเรา อยู่ที่กี่ เค คะเนี่ย
แบตนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่เรียกว่าเป็น สี่ร้อย แอมป์เนาะก็คือเป็นระบบสี่สิบแปด
สี่ร้อยแอมป์
โวลต์ จะมี หนึ่งร้อย แอมป์ สองลูก แล้วก็ สองร้อย แอมป์ หนึ่งลูก ครับ ก็อันนี้ก็ก็ถือเป็นชุดเดิมในบ้านที่ใช้อยู่นะครับ ซึ่งก็เพียงพอ ครับ
อ่า วันนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ครับ
เดิน เขาเรียกอะไรนะ เดินสายไฟจัดระบบใหม่ให้มันเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ขอบคุณบริษัทอะไรนะอีกทีนึง
ครับ Eco Solution ครับ ปากช่องโซล่าแอร์น้ำร้อน
ติดต่อที่เบอร์ไหนคะ
ก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สอง สอง สาม ครับ
ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทำงานเรียบร้อยมากค่ะทุกคน confirm และการันตีค่ะ